มาชน
ปีใหม่ปีใหม่
เฮ้ย
ไอ้ยา
ขออนุญาตครับสนใจ ซื้อถั่วกับแคบหมูไปกินไหมครับ
ถุงละ10 บาทนะคะพี่ๆช่วยหนูซื้อหน่อยนะคะถุงละ10 บาทเองค่ะ
โอ้ของกินยังเต็มโต๊ะอยู่เลยยังไม่เอาหรอก
มาเดินขายของอยู่ได้รู้ไหมมันวุ่นวายเนี่ยคนจะกินเลี้ยงกันไปแล้วเราไป
อ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ยนายเข้ามาได้ไงเนี่ย
เออไปไปออกไปแล้วไป
เอาเร็วๆสิไปได้แล้ว
ไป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 เลยไปไปไป
ไปแล้วเร็วๆเลย
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
พี่ฟิล์มแล้วก็ปีใหม่แล้วนะทำไมเราไม่หยุดขายของกันบ้างอ่ะคนอื่นนะเขาหยุดกินเลี้ยงปีใหม่กันน่ะโฟกัสก็อยากกินเลี้ยงปีใหม่บ้างอ่ะพี่ฟิล์ม
นั่นสิโฟกัสพี่ก็อยากหยุดเหมือนกันนะแต่ว่าทำไงได้อะก็เราไม่มีเงินอะรายจ่ายเราก็เยอะด้วยโฟกัสค่าอะไรอีกตั้งเยอะแยะโฟกัสเราก็เลยต้องขายของก่อนอะ งั้นเอางี้ไหมถ้าเกิดว่าเราขายของไปหมดแล้วเนี่ยงั้นตอนเย็นเรามากินเลี้ยงกันไหม
จริงเหรอพี่ฟิล์มเอาสิเดี๋ยววันนี้โฟกัสอาจจะตั้งใจขายของให้เต็มที่เลยโฟกัสอยากฉลองปีใหม่แย่แล้ว
โฟกัสมันก็เหมือนกัน
พี่ฟิล์มงั้นเดี๋ยวเราวันรีบไปขายของกันดีกว่าจะได้หมดเร็วๆ
ไปโฟกัส
ไปไป เฮ้ยพี่ฟิล์มบ้านนี้เขาฉลองกันอยู่เลยอะพี่ฟิล์มเราเข้าไปขายกันไหม
ก็ดีนะโฟกัส
คนเยอะเลยอะ
ใช่พิมพ์ว่านะเราน่าจะขายได้เยอะเลย
ใช่พี่ฟิล์ม
ไปโฟกัส
มาชน
ปีใหม่ปีใหม่เฮ้ย ไอ้ยา
ยังไงโฟกัสเขากินเลี้ยงกันอยู่
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปขายกันไหมพี่ฟิล์ม
โอเคไปโฟกัส ขออนุญาตครับสนใจ ซื้อถั่วกับแคบหมูไปกินไหมครับ
ถุงละ10 บาทนะคะพี่ๆช่วยหนูซื้อหน่อยนะคะถุงละ10 บาทเองค่ะ
โอ้ของกินยังเต็มโต๊ะอยู่เลยยังไม่เอาหรอก
ใช่ใช่เราไม่เอาหรอก
ใช่เนี่ยไม่เห็นหรอเต็มโต๊ะเลยไม่เอา แล้วนี่อะไรเนี่ยวันหยุดปีใหม่แล้วเนี่ยมาเดินขายของอยู่ได้รู้ไหมมันวุ่นวายเนี่ยคนจะกินเลี้ยงกันไปแล้วเราไป
อ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ยนายเข้ามาได้ไงเนี่ย
เออไปไปออกไปแล้วไป
เอาเร็วๆสิไปได้แล้ว
ไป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 เลยไปไปไป
ไปได้แล้วเร็วๆเลย
พี่ฟิล์มเขาไล่เราแล้วอ่ะเราไปกันเถอะ
โอเคโฟกัส
เตอร์ นายต้องทำประตูใหม่นะเนี่ยใครเข้ามาก็ไม่รู้เนี่ย มิจฉาชีพหรือเปล่าไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
อืมใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
พวกนายก็พูดเกินไปเนี่ยเขาจะเป็นมิจฉาชีพได้ยังไงเขาก็มาขายให้เราดีๆเนี่ยพวกนายนี่ไม่ไหวจริงๆเลย
เตอร์เป็นอะไรของเตอร์อ่ะ
อืมนั่นดิเตอร์จะลุกไปไหนเนี่ย
นั่นดิอยู่ๆก็ลุกไป สรุปเราผิดแล้วเนี่ย
นั่นสิ
อืม
โหพี่ฟิล์ม
หืม
ทำไมให้เขาไม่ซื้อของของเราทำไมเขาต้องพูดไม่ดีด้วยอ่ะพูดดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องไล่เลยอ่ะ
อืมน่าสิโฟกัสแต่ไม่เป็นไรนะโฟกัสไม่ต้องไปสนใจงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปขายกันต่อดีกว่านะโฟกัสเวลาเหลือตั้งเยอะพอมีเวลาที่เราจะขายต่อนะโฟกัสพอเราขายเสร็จนะเดี๋ยวเรารีบไปกินเลี้ยงกันดีกว่าโฟกัสกินฉลองปีใหม่
แต่ละพี่ฟิล์ม
ไปโฟกัสไป
บาย
โฟกัสไป
เดี๋ยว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  นี่อย่าเพิ่งไป นายขายอะไรนะ
อ๋อเราขายแคบหมูกับถั่วทำไมเหรอ
แล้วนายขายยังไงล่ะ
อ๋อเราขายถุงละ10 บาทอะ อืม
งั้นเดี๋ยวเราช่วยซื้อหมดเลย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยโฟกัสพี่เขาช่วยเราซื้อด้วยอะ
เฮ้ย จริงเหรอพี่ฟิล์ม
จริง อ่าทั้งหมดนี่200อะครับ
อ่ะ นี่200
โหขอบคุณมากครับ
มากเลยค่ะ
เอาเลย
ขอบคุณครับ
มา
นี่ครับเฮ้ยโฟกัสที่เราได้ตามไปกินเลี้ยงปีใหม่แล้ว
อุ้ย เย้ดีจังเลยพี่ฟิล์มขายหมดด้วยอ่ะ
นั่นดิโฟกัส
ไปงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า
ไปโฟกัส
นี่เดี๋ยวก่อนนี่เรามีอะไรจะให้อ่ะ
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
สวัสดีปีใหม่นะอ่ะอันนี้เราให้นะ
หุยขอบคุณมากครับ นี่โฟกัสพี่เขาให้ของเราด้วย
ว้าว
เราต้องขอโทษแทนเพื่อนเราด้วยนะที่ว่ามันพูดจาไม่ดีเลยเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ยังไงก็ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขมากๆนะ
เช่นกันครับ
เช่นกันค่ะต้องขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะ
ขอบคุณที่ช่วยซื้อนะครับผม
ค่ะขอบคุณนะงั้นเดี๋ยวกลับกันพี่ฟิล์ม
ไป นี่โฟกัสตอนนี้เรามีขนมแล้วก็มีเงินสำหรับซื้อของกินปีใหม่แล้ว
ใช่พี่ฟิล์มงั้น
ไปโฟกัสเรากลับบ้านกันดีกว่า
ใช่พี่ฟิล์มเรากลับบ้านไปกินขนมกันดีกว่า
ไปโฟกัสไปเร็ว